ชอบบรรยากาศแห่งการได้รำเมรัยรวมวงกับเพื่อนรู้ใจจะหาสุขใดไม่มีเปรียบปาน เลิศรสบลันดีน้ำแข็งโซดาเข้าอารมณ์พลันก็เปิดประตูสวรรค์ชั้นโซดาบันแห่งวัน
พบกับตำนานบทเพลงเพื่อชีวิตและอาหารไทยโบราณหลากหลายความอร่อยอย่างไทยได้แล้ววันนี้ที่ร้านผัดไทยเตาถ่านเจ๊อ้วนดอนเมืองพร้อมเปิดบริการรับจัดเลี้ยงงานวันเกิดงานฉลองความสำเร็จต่างๆโทรศัพท์สำรองจองที่นั่งได้ที่ 0615799100
อารมณ์ในรถของแอลกอฮอล์โกเล้งยังเมาไม่พอแม้นมรณาก็เล่ายิ้มยืนท่านสุนทรภู่ชิดบูรทัศน์หยัดยืนยาขอบและคนอื่นๆล้วนเป็นตัวยืนเสน่ห์เมราย
อย่าลืมพบกับตำนานบทเพลงเพื่อชีวิตและอาหารไทยโบราณหลากหลายความอร่อยอย่างไทยได้แล้ววันนี้ที่ร้านผัดไทยเตาถ่านเจ๊อ้วนดอนเมืองพร้อมเปิดบริการรับจัดเลี้ยงงานวันเกิดงานฉลองความสำเร็จต่างๆโทรศัพท์สำรองจองที่นั่งได้ที่ 0615799100
ร้องดนตรีกีตาร์ช้อนชามจะนำเราไปสุขาวดีร่ำไรเลี้ยงดวงฤทัยสหายสุรา